สวัสดีครับ ผมวสันต์สร้างศิลป์นะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันเทคนิค การตัดแต่งภาพ เก็บไปใช้ได้ตลอดไปนะครับ ภาพนี้เป็นนกกระยางครับ ก่อนอื่นเราต้องหา หาภาพ นกกระยาง มาก่อนนะครับ แล้วเราก็ทำการตัดครับ ตัดด้วยมีดคัตเตอร์ ตัดเสร็จแล้วก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ เราทำเสร็จแล้วเราก็ ใช้รูปนี้แหละครับในการลอกลาย เราจะ ลอกลายด้วยปากกาเมจิกครับด้วยสีเมจิกนี่แหละครับ แล้วก็ ภาพก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ แผ่นนี้เราก็จะระบายสีสวยๆให้ฝากให้เพื่อนนะครับ แผ่นนี้ เราก็ จะเก็บไว้ใช้ได้ตลอดไปเลยครับ แผ่นนี้สามารถกลับ ซ้ายขวาได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะ ทำสีพื้น เป็นสีแดงหรือว่าจะทำ สีพื้นเป็นสีเขียว ได้เลยนะครับ อันนี้ผมระบายสีเสร็จแล้วครับ ระบายด้วยสีเมจิกเรานี่แหละครับ เพื่อนๆก็ทำตามได้เลยนะครับ ภาพก็จะออกมา ประมาณนี้แหละครับ อย่าลืมนะครับฝากกดซับสไครบ์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นรูปอะไรกดติดตามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ